ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้จะมาเล่นสงครามปืนออนไลน์ อี พี ที่หนึ่งเพราะเดี๋ยวจะเล่นเป็น อี พี ที่หนึ่งแล้วนะครับ จะเริ่มเล่นเป็น อี พี แล้ว
ก็ดูก็ บริความเสื่อมมัน มันดูผลแลบดูไม่ได้
เยส บาเลต ขอคุณมา <coughs> ออก วันนี้จะมา เล่นแรงเหมือนเดิม ใคร ใครอยากให้เล่นอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ
ปกติกาแฟก็มี
ไอ้มันอยากเล่นแรงมันอยากได้เหรียญ หมดระเบิด ดูโหยพวกสไนกากดูบาเลตแล้วบาเลตเดินออกไปตายคนแรกให้ดู ทำไมทีมแชทีมเราใช้แต่สไนกาก ไม่เข้าใจ เพื่อเราเสร็จหมดแล้วเหรอ อืมจาง เพื่อเรากากเหรอ ไม่อุ้ย โหไม่กากแล้ว เฮ้ย ไม่กากแล้ว เพื่อนเราอะเก่งเราอะกาก แต่พวกมันเพื่อนเราก็เก่งแต่พวกมันไม่เก่งกว่า ดีเจเอ เจยูเอาไปว้าวว้าวว้าวอ๋ออ๋อว้าวแดกอ๋ออ๋ออ๋อเรื่องเด็ก
ให้ร่างกายมัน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 
ถอยหลังเยอะ
สร้าง
ถอยไป
คุณแพ้รักษาไม่หายนะครับ ไอ้มันมันรักษาไม่หาย
ทำเสียงคนเจอดุนครับ
ให้ยาโน่นยานี้มัน
หมามันอ้วก ไม่
เรือเรา
ไม่รู้อะไรเลย
ก็แทนตัวไงแพ้ต้องแพ้ตัวไง
อ้วกทำไม
ก็ต้องมองภาพตัว มองภาพตัวมันก็รักษาไม่ได้ ให้
ดูถือบาเลตถือบาเลตก็ถือปืนนะเนี่ย
ตีก็ดำอ่ะ
ไม่รู้กัน
ว่ากันสิบเรื่องแล้วครับมันไม่เกี่ยวกับแล้วแต่ถ้ามองไม่เห็นข้างในมันผีอยู่ในเนี่ยมันมองเห็นได้ไงผีอยู่ในอ่ะ มันตรวจแลบก็ไม่เจอผลแลบก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีก็ต้องว่าตามอาการ ทุกคนมีเหตุมีผลหมด
บาเลตแม่งถือละเกะกะกะ
แต่ไม่มีตัวใดที่รักษาหมอและ ผมตอบได้แค่นี้มีตัวสมุนไพรตัวนี้ที่มันช่วยทำให้หน้าบวมขึ้นเขาไม่ได้ช่วยเพิ่มไป
ใครรู้สึกเกะกะกะมั้ง
ถ้าเกิดแพ้ก็
เฮ้ยระเบิด
ไม่มีตัวอื่นก็จะบอกที่
ขึ้นดีอ่ะ
มันจะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกินเช้าสี่เที่ยงสี่เย็นสี่จบคุณแพ้คุณต้องดูว่าแพ้อะไรถ้า ดูแน่ว่าไม่เกี่ยวกับตัวเนี่ยเพราะว่าถ้าเกี่ยวกับแปะก๊วยแค่เจ็ดวันแรกเขาก็รู้แล้วว่าแพ้หรือมันเป็นเดือนหลายๆเดือนแล้วเพราะฉะนั้นคุณดูว่าเขากินอะไรหรือถูกสารอะไรที่แพ้
ไปเดี๋ยวนี้ โอ้ wish wish
เพราะฉะนั้น ครับแพ้พื้นหนังอาจจะเกิดจากนี่ฮะผมก็เป็นฮะพอเข้าหน้าหนาวคันทั้งตั เลยความชื้นสัมผัส คุณไปหาแค่ไอ้พวกไอ้มอยเจอร์มาทาก็จบแล้ว มอยเจอร์เบสสเตียรอยด์ เยอะเยอะเลยแต่คุณไม่ได้มาทาแล้ว ทาหน่อยเขาต้องทาแล้วคุณจะทาทาดีๆหน่อยจบสวัสดีครับ อ่าฉะนั้นเนี่ยมันก็
ชนะเลยสบายไม่ต้องฆ่าเลย
ที่มันให้ เนี่ย
ไม่ให้กูฆ่ามันก็ได้นะ
ไม่รู้
ถ้ากูไม่ฆ่านี่กูไม่ได้นี่เลยนะ
ไม่เจอ ถ้าคุณพยายามไปถามเนี่ยเขาตอบไม่ได้เลยอาจารย์
เหรียญ
เขาไม่ละเอียดขนาดนี้
มันเก่งเกินในพวกนี้
ไม่ได้เก่ง เหมือนไปหาหมอนั่งฟังแล้วก็แน่จริง
กูก็รวยเกิน
จับประสาทดี ลองเดาที่ทายดิว่าฉันเป็นโรคอะไร
ดึงลูกกระสุนทะลุกล่องทะลุเกาะ
บ้าหรือเปล่า แต่ถ้าคุณไป ไปถาม
ปังดูดิอ่า
คนที่เขารู้นะ กินยาอะไรหายก็ตอบพูดเลยเดี๋ยวให้ให้เซลล์โทรกลับไป
อย่างนี้ก็สวย
เฮ้ย
อย่างนี้ก็สวย
ชีวิตคนไม่ใช่ไม่ใช่ชีวิตควาย
สวย
ใครไม่ถามจะใครจะเป็นภาพเลย
สวย ดิ
ชีวิตคนนี่คุณจะไม่กล้าถามอย่างนั้น คุณต้องถามอ่ะเฮ้ยกว่าจะมานี่จบอะไรมาวะ จะมีประสบการณ์ยังไงคุณถามได้เลยครับแต่ไปถามคนไม่มีความรู้เนี่ย ไม่เก่งครับ ไม่เก่ง
หายละ เหี้ยแพ้
เดี๋ยวจะถึงเรื่องครับนะครับ
เย้ย
ปีใหม่ครับปีใหม่ครับครับ
กูลงไปข้างล่างมา
ครับสวัสดีครับ
อืมอืม
อืม
เออจะถามหน่อยว่า เท้าชามันเกี่ยวกับอะไรไหม
โอ้โห ถ้าเป็นหมอดูตอบเลยไปดูติ๊กติ๊กจบเลย
มึงขึ้นไปทำพ่อไม่ได้เล่นหมดซอมบี้
โอ้โห นี่ เลย จะถามตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
สิบสอง
แล้วก็มีโรคประจำตัวไหมเบาหวานความดันความดันสูงมีไหม
มีแคลอย่างเดียวแต่ไม่เป็นพิษ
มีโรค อ๋อแต่ไม่ไม่เป็นไรที่ เท้าชาเนี่ย
มันเกี่ยวกับมันเกี่ยวกับว่าหนูเดินเยอะเดินมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ไม่รู้ทีนี้เท้าชาเนี่ยมันชาสองข้างหรือชาข้างเดียว
มันถมัน
ชาเท้าชาเท้าสองข้างหรือข้างเดียว
บางทีก็สองบางทีก็ข้างเดียว
แล้วพอหยุดเดินมากๆมันก็หายเองใช่ไหม
บางทีบางบางทีมันก็หายจ้ะ
อ๋อมันหายเป็นเป็นหายใช่ไหม ไม่มีก็อาจจะเพิ่มมากนะ
ที่สิบแปดเอง
เออ แล้วกินข้าวกินอาหารกินอะไร เลือกกินผักอะไรเขี่ยทิ้งไหมข้าวต้มข้าวต้ม
มันทิ้งประจำเลย
แต่มันไม่เกี่ยวนะทีนี้อาจารย์ อ่าไม่มีโรคประจำตัวมีอาการ ชาที่ฝ่าเท้า บางครั้งก็หายไปเองบางครั้งก็ชานาน อยากจะถามว่า หนึ่งมันน่าจะเกิดน่าจะนะฮะ มันคือการตอบปัญหาสุขภาพเนี่ยท่านผู้ฟังครับแปะกล้วยไม่เป็นยาวิเศษนะฮะ ไม่ได้กินแต่แปะกล้วยอย่างเดียวนะครับ ธรรมดานี่เองแต่จังหวะในการใช้นี่สำคัญที่สุด แล้วการดีขึ้นไม่ดีขึ้นมันมีเหตุมีผลในตัวแล้วสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสั่งซื้อนะฮะ ให้สั่งจากแพทย์เท่านั้นครับ ศูนย์ หก สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ถึง เก้า ข้างนอกไม่มีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็ต้อง
อะไร
หมอก็มั่นใจว่าของแท้แน่ๆจะตอบปัญหาได้เต็มปาก ถ้าโมเดลซักว่าโน่นอันนี้สั่งมาจากไหนเสียเวลาครับ
รอแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม ต้องรอมันก่อน
หมอไม่มี
นะ
ไม่มีหน้าที่ถามว่าของแท้ของปลอม
เดี๋ยวแม่งรอบเสมอ
ไม่มีหน้าที่ถามมีหน้าที่ในการรักษา
รอบเสมอไปเลยมึงจะไปไหน
มีหน้าที่พูดวิชาการ
ยื้อเวลาไว้เดี๋ยวมึงก็ตาย
แต่ไม่มีหน้าที่ถามว่าคุณเชื่อไม่เชื่อ
อ้าวทำไมเราชนะอ่ะดี
คุณต้องช่วยจะชั่งดู อาจารย์
อ้าวชนะเอาดีแต่กูไม่ได้ฆ่าไงกูเลยไม่ได้เหรียญ
ของข้างซ้ายที่ อ่า อ่าปลายเท้าว่างั้นเถอะ นะครับมันน่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรครับอายุขนาดนี้ไม่มีโรคประจำตัว อ่าไทรอยด์ก็ไม่เป็นพิษครับเชิญเลยครับ
อืมก็ไปเล่น อืมชิงถ้วยเหมือนเดิม เล่นไปวันนี้ต้องได้ถ้วยวันละถ้วยง่ายๆ เมื่อวานซืนก็ได้ถ้วยแล้วเมื่อวานก็ได้ถ้วยวันนี้ต้องได้ถ้วย
แล้วก็มีการ Okay, let's go. นะครับเพราะฉะนั้นการรักษา
คิดยังไงให้ด่านนี้ให้กูเล่นด่านนี้ มาเลยเหมือนกันแหละน้อง อะไรวะไอ้สัตว์นี่ มาไงวะ อะไรวะ
เส้นนิ่มไม่ควรจะกระทบโดยตรงครับ บางทีไม่ได้ผมคนเนี่ยมันจะกินข้าวครึ่งท้องน่ะ มันติดต่อไปจากไปหยุดกินข้าวจะหิวหน่อย แล้วมันก็ต้องกินหนักจนเกินไปนะจนกว่ามันจะแน่ใจว่าหายขาด
ฆ่ากี่ตัวเนี่ยโอ้โหฆ่าเยอะที่สุด
ทีนี้แพทย์สั่งว่าหยุดกินนะครับ นะเยอะคือกินช้ากินเยอะหายช้าใช่ไหม
เจอต้องสี่สิบสามไฟเผือก
แล้วกินเพิ่มไหม
มาไงวะ
เอาละเดินนะคุณว่ามันไม่มาไหนๆก็ไหนๆคุณไปให้ รองเท้าเนี่ยมันควรจะมี อุ้งเท้าสำคัญ แล้วน้ำหนัก
อะไรวะเนี่ย
น้ำหนักมันลงที่ปลายเท้ากับส้นเท้า
หัวร้อนเลยสัตว์
แต่อุ้งเท้าไม่ได้ไม่ใช่แค่น้ำหนักเดียวคุณไป
ตอนนี้อยู่เสียค่าเยอะแต่แพ้
ซื้อไอ้รองเท้า ของยี่ห้ออะไรก็ได้ยี่ห้อ
ควายเผือก
ที่มีรองเท้าที่มีอุ้งเท้าด้วย นั่นคือ ของอุ้งเท้าของ คืออุ้งเท้า แล้วรองเท้าที่คุณ ก็จะมีอุ้งเท้าหรือไม่
โดนอีกแล้ว
ต้องมีอุ้งเท้า
ดูค่าน้อยสุดแล้ว
ลงน้ำหนักไปมันก็จะได้ประโยชน์ เป็นเท้า ที่ในในรองเท้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น
อืม
ผู้ที่จะมาสามารถ ถ้าสมมติว่า
ไอสัตว์เอ้ย
มันมันมียา
ตายตลอดเลย
ต้องแต่ถ้ามันไปแล้วเนี่ยการใส่เฝือกมันไม่ได้ประโยชน์
มันก็เก่งไป
การ
เก่งเกินคาด
การ
แต่เป็นขี้แตกเลย
นะครับก็ควบคู่กับยาแผนปัจจุบัน
แม่งเอ้ย
ขึ้นนะครับแต่โรคพวกนี้มันมันก็เป็นเป็นหายถ้าคุณไปทำงานเยอะมันก็เป็นอีกมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องของความเสื่อมเป็นเรื่องของการใช้งาน
เวลากลับไปบ้านนั้นหาน้ำอุ่นๆเย็นแช่หน่อยนะ
โอ้ย
นะแล้วเดินขยันมากนะครับเย็นบ้าง ครับแปะเก๊ถวายพระบ้างพระก็โดนเยอะนะเพราะนั้นเนี่ย เออ แล้วเดี๋ยวนี้มันเริ่มหาซื้อยากเลยทีเดียว
ตรงไหนดีวะเนี่ย
จะซื้อ
โอ้ย
มันเราไม่ต้องมีหาซื้อยากนะที่ที่
เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ซื้ออุ้งเท้าเนี่ยหาซื้อยาก คนเหลือเดินนะครับ มันจะ